มาบุกครัวกันนะ แม่ครัว แม่ครัวก็ยังเป็นคนเดิมอยู่เนาะนี่เนาะนี่เนาะทุกงานเด้นี่
บ่บ่หนีจากหน้าที่นี้หรอกพี่เอ้ย
นี่คือ
ซุปเห็ดค่ะซุปเห็ด
โอ้อะไรคะอันนี้หยังนั่นซุปเห็ดเด้อพี่น้อง
อันนี้ซุปเห็ดกระด้างค่ะ
อันนี้หนึ่งหัวหมูแล้วจ้ะ
จ้ะ อันอันนี้ซุปเห็ด
ซุปเห็ดกระด้าง้ค่ะ
โอ ยโคกบักไงพี่น้องโคกบักไงจักหน่อยระวังดีๆเด้อกันเพ่งขึ้นนี่สากปิวเด้อพี่น้องจ้ะอันนี้หยังเนาะลุยพวง
หนึ่งหนึ่งหัวหมูค่ะหนึ่งหัวหมู
โอ้อันนี้หนึ่งหัวหมูพี่น้อง
ค่ะสู่พี่สู่น้องเฮากิน
จ้ะหนึ่งหัวหมู
สิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็ อันนี้ลาบเนาะจ้ะลาบหมูบ่ลาบหมูพี่น้องทางกำลังสิฟักกระดูกอยู่ทางพุ่นอสมพี่น้อง
มือสังหาร
มือสังหาร เสียงปกปกเป๊กเป๊กว่าเป็นเสียงหยังเสียงฟักกระดูกพี่น้องจ้ะ
มาตอนแซ่
อันนี้ก็หางเครื่องมือมือว่านนี่โอ้ลูกได้ก็ว่าดีได้นี่เนาะจ้ะหัวหมูบ่
จ้า
หนึ่งหัวหมูพี่น้อง
เห็นทาสเต็ปที่ไล่ตำบักหุ่ง
จ้าแล้วก็อันนี้จะเป็นหมกกระหมองหมูเด้อพี่น้องแม่นบ่
จ้าจ้า
อืมหมกกระหมองหมูพี่น้องอันนี้คือเมนูเด็ด <laughs> เมนูเด็ด เมนูเด็ด อันนี้เป็นไฟคั่วเฮาพี่น้อง
ห่วยใส่ไฟ
เอา แซ่บแซ่บ
จังหวะ
ผักผักอีตูคือหยัง
ไอ้ตัว
ปกติต้องใส่
ใส่อันขึ้นชายอันนี้
บ่
แม่น
ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่ใบบักกูดจังซั่นบ่
ข่าตะไคร้ไป
อืมเอาสาวๆทั้งนี้ก็เป็น
โรยลาแล้วค่ะ
ข้าวเหนียวใส่กันนะเปิดเบิ่งกันนะพี่น้องมึงเนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนหนึ่งด้วยใจและไฟหนึ่งด้วยไฟและใจทั้งดวงบรรยากาศทางครัวเฮาพี่น้องคนสวยทำไมมาสายจังเลย
คนสวยมาแต่มื้อเช้าโอมาแต่มื้อคืนค่ะ
สวยอีหลี อ๋อ บ่ทันได้ล้างหน้าอยู่พี่น้อง
บ่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยค่ะงามคือเก่างามคือเก่า
อันนี้ทำงาน จ้ะ อันนี้แบบหน้าสดๆเนาะ
สดค่ะ
หน้าสดคนสวยหน้าสดพี่น้อง
ยินข่าวอารมณ์มันเนาะ เออหัวใคร
อันนี้ง่าเนาะ
คั่วงาค่ะแต่ซุ้มเห็ดค่ะ
จ้าขัวง่าใส่ซุปเห็ดกระด้างซุปเห็ดกระด้างคือเห็ดหยังน้อนี่
เห็ดกระด้างค่ะ
โอ้ซุปเห็ดกระด้างพี่น้อง
กระด้างค่ะเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้างอันนี้ก็เป็นเมนูหายากเป็นเมนูแซ่บของอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
เฮ็ดกินยาก
เฮ็ดกินยากเฮ็ดกินยากเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดซ้ำเนาะ
บ่แล้ว
จ้าเด็กน้อยสมัยทุกมื้อบ่จักซ้ำเด้พี่น้อง
บ่รู้จักเลย
บ่จักซ้ำเด้ซุปเห็ดกระด้างแต่ว่าสมัยใหญ่หลีสมัยใหญ่สมัยหมู่เฮาเนาะ
โอ้ย
กินแต่ซุปเห็ดเนาะ
แม่น
ซุปเห็ดกระด้างจ้ะ
จะไปแม่ของกงอ่อนๆนั่นโอ้ยสุดยอดเลย
แต่ว่าสมัยทุกมื้อเขาก็ จ้ะ